เอาละครับขออนุญาตนำผู้ชมผู้ชัน ขออนุญาตนำผู้ฟังทุกท่านนะครับเข้าสู่เกมการแข่งขันในรอบ8ทีมสุดท้าย ในคู่ที่4ระหว่างเขาฉกรรจ์โอเค ที่เข้ารอบมาในสายดีเข้ามารอบมาในอันดับที่1นะครับ เจอกับสหายสุราที่เข้ามาในสายบีเข้ามาเป็นอันดับที่2นะครับ สถิตินะครับเขาฉกรรจ์ชนะมาใน2แมตช์นะครับ3-1แล้วก็ทางสหายสุรานะครับแพ้ไป1-4แล้วก็ชนะมา3-1นะครับ สถิติพบกันนะครับครั้งแรกต้องย้อนกลับไปที่ปี 1996 เลยนะครับ ทั้งสองทีมนะครับเจอกัน นักกีฬาสัมผัสมือกันนะครับ เขารอบไปเพื่อหาคนผู้ชนะนะครับไปเจอกับทางทีมคอฟฟี่ยิ้มในรอบ4ทีมสุดท้าย สหายสุรามาในเสื้อสีขาว แล้วก็เขาฉกรรจ์โอเคมาในเสื้อสีส้มนะครับ
มา สู้สุดๆสู้สุดๆสู้หน่อยนะสู้หน่อยนะ เดี๋ยวให้น้องเล่นก่อน ให้พี่แกยืนกลาง เอา ร้อนยืนเป็นหลักไปเลย มันมีใครเนี่ย ไปรอเปลี่ยนเยอะเนาะ
อนุญาตให้อยู่ในสนามได้3คนนะครับ ไม่รวมผู้เล่นเข้าแข่งขันนะครับเป็นโค้ชและเป็นตัวสำรองนะครับทีมละ3คน
เหนื่อยเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกได้ตลอดนะครับไม่ต้องฝืนคือถ้าเหนื่อยพอเราเพียงพอสแปรแล้วเหนื่อยเราเข้าได้นะครับเล่นตาม เอาหน่อยเอาหน่อยนะครับวันนี้
ตาม
เราไปก่อน
ตามไม่ตามผมมาเพราะว่ามัน ยืนกันยาว
ไหวก็เล่นไม่ไหวเปลี่ยนได้เปลี่ยนเพื่อนมาอ้าวโอเคเอาหน่อยสู้หน่อยสู้หน่อยมาสู้หน่อยนะ
ในรอบนี้นะครับจำเป็นจะต้องชนะสถานเดียวนะครับเพื่อเข้ารอบ4ทีมสุดท้าย
พี่เขาวันนี้พี่สาดน้ำไม่ยืนนะช่วยกันช่วยกันอ้าว เอาโอเคสู้นะครับเอาจากการโอเค ไป
โดยในครึ่งแรกนี้นะครับทีมเขาฉกรรจ์จะบุกจากซ้ายไปขวา และทางทีมสายสุราบุก
พี่เดินไปร้อนเดินไปแล้วค่อยเดินเข้ามา สั่งกันสั่งกัน บอกกันบอกกัน
Raise your flag.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเล่นเลย
เอาละครับตอนนี้สายสุราได้เริ่มเคลียร์ลูกก่อน มองไปที่ลูกยิงไกลส่งหาเพื่อนด้านขวา ล็อกส่งเข้าไปกลับหลังไปครับไปเริ่มต้นกันใหม่
เย้
ตอนนี้เขาชะกันยังคลุกคลิกกันอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยเขาคุยกันคุยกัน
เปิดบอลมาหาเพื่อนลูกนี้ แทงทะลุมาได้เพื่อนวิ่งมารอแล้วครับตอนนี้
หลังนะเบียหลังนะ
งัดบอลไปนิดนึง ไม่ผ่านครับเขาชะกันตัดบอลได้บอลออกข้างไป สายสุรา ล็อกบอลลูกนี้เปิดเข้ามาบอลออกหลังครับ
ได้มาขยับมาขยับเล่นบอลหน่อย
เราแข่งขันกัน 15 นาทีนะครับ
ได้ไปเบียได้ไปเคาะความไปเรื่อยๆ
อนุญาตให้อยู่ในสนามได้3คนถ้าไม่รวมผู้เล่นนะครับ เปลี่ยนตัวสามารถเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลา
บีมขยับดิบีมขยับขึ้นไปเลยพี่เขารออยู่แล้วสองตัวไม่
ระวังเรื่องใบเหลืองกันด้วยนะครับ โดน2ใบเหลืองแบน1นัดทันที ตอนนี้เขาชกันได้บอลอยู่ตักบอลมา
ไป
เขาชกันทุ่มเข้าไป บอลยังคลุกคลิกคลุกคลิกกันอยู่ เอาแล้วครับสายสุราล็อกมาได้
ดีก่อนดี
แต่ไม่ผ่านครับเขาชกัน ส่งบอลเลื่อนๆออกไปซ้ายแล้วก็มองหาเพื่อนแทงเข้ามาตรงกลาง หล่นไปทางขวา
ตองนะขยับแล้วขยับแล้วขยับหน่อยขยับหน่อย
1-2กันอยู่ครับเลี้ยงทะลุไปซ้ายลูกนี้
ไป
ไม่ผ่านทางสายสุราครับ แต่ตัดบอลได้
เดี๋ยว
ยิงลูกนี้ ยังไงครับโอ้โห ผู้รักษาประตูยังป้องกันไม่ได้ ทำให้เขาชกันได้เพียงลูกเตะมุมนะครับตอนนี้ได้แค่ลูกเตะมุมนะครับ ตอนนี้เปิดโด่งๆเข้ามาสกัดบอลได้อีกแล้ว ยิงลูกนี้
เดี๋ยว
ยังไงครับโอ้โห เปิดโด่งๆคอลอยเตะลูกนี้ครับไม่โดนบอลสายสุราทุ่ม ส่งบอลกันเลยลูกนี้ งัดบอลขึ้นมา
นี่เละก่อนแย่
หลอกโลบเข้ามาสหายสุราแทงบอลหาเพื่อนได้ขวาใช่ไหมโอ้โห ต่อบอลมาตรงกลางสกัดบอลนิดนึงนะครับแต่ผู้รักษาประตูเขาชะกันยังป้องกันไว้ได้แต่ลูกนี้ยังไงครับพวกแสบอีกรอบนึง โอ้โห
เดต้นเด
หนึ่งครับ
เดี๋ยวต้น
ผู้รักษาประตูมองหาเพื่อนแล้ว โยนบอลเข้ามา
เดี๋ยว
ไม่ผ่านครับลูกนี้
ไอ้ตัวนั้นให้ บีมา
ออกมาออกมาฉีกออกมาฉีกออกมาไม่ต้องไปบีบไม่ต้องไปบีบ
สายสุราได้เล่นอีกครั้งหนึ่ง
บีมานี่
ทุ่มไกลหาเพื่อน
ช่วยกัน
เพื่อนพักบอลได้ไหมครับลูกออกข้างไปแล้ว
บีมฉีกออกมาหนูฉีกออกมาตรงนั้นมันเกาะกันมันเกาะกันเกินไปฉีกออกมาฉีกออกมาเล่นง่ายๆ
บีม
เขาชะกันได้เล่นลูกครับ มองหาเพื่อนตรงกลาง สกิดบอลไปนิดนึงวิ่งทะลุมาแต่ยังสกัดไม่ได้
บีมอย่าอยู่ห่างบีม ตัวนั้นอย่าไปยุ่งกับเขา
สหายสุราได้เล่นลูกครับ
ปล่อยมันปล่อยมาเล่นปล่อยมาเล่นปล่อยมาเล่นก่อน
เอายังส่งกันอยู่ตักบอลมาให้เพื่อนลูกพักบอลได้
พี่เดียวพี่เดียว
โอ้ยเขาชะกันครับความบอลเร็วทันที
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ไปไป
พักบอลได้ลูกนี้ล็อกเข้ากลางเข้าซ้ายแล้วยิงสหายสุราได้ตั้งเตะครับ
ไปกด
กรรมการให้ลงไปได้ไงวะ
ดึงกลางหน่อยดึงกลางหน่อยพี่เดียวดึงกลางเข้าไปหน่อย
เพื่อนอยู่ข้างหน้ามองหาเพื่อนแล้ว
เดี๋ยวติดเลยบีมอย่าห่างเด็ดขาด
โยนโด่งๆมาพักบอลไว้ได้
ขึ้นขึ้น ไปเร็วประตูประตู
บีมอย่าเดินหนีบีม
ผู้รักษาประตูเก็บไว้ได้ครับ
เอาให้มันตัวไปเลย ต้นออกบอลให้ได้เปรียบเลยน้อง
เอาใหม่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 ดีแล้วดีค่อยค่อยค่อยคุยกันค่อยคุยกันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สายสุราได้ ลูกทุ่มลูกนี้ครับ
นั่นละของบีมแล้วเนี่ยตัวนั้นน่ะ
ตอนนี้เกมการแข่งขันก็ยังผลัดกันลุกผลัดกันรับอยู่นะครับ ทุ่มมาลูกนี้
บอลเราบอลขยับหน่อยขยับหน่อยขยับหน่อยอย่าอยู่อย่าอยู่นิ่งขยับ
ก่อน แทงออกขวามองหาเพื่อน
วิ่งขยับหาช่องหน่อย
ยังส่งกันอยู่
กลางหาย
เพื่อนวิ่งเติมไปแล้ว ดูส่งกลับมาหลังครับ ตอนนี้ยังส่งซ้ายขวาอยู่
เล่นมาก่อนเล่นก่อนพี่เดียวมาช่องมานั่นน่ะ
เขาชะกันยังครึ่งบอลของบอลกันอยู่
ให้พี่เดียว
ตอนนี้ล็อกเข้ากลางแล้วมองหาเพื่อนแต่สกัดไว้ได้สายสุราสวนกลับไปลูกนี้
โอ้ย
วันหัก
ล็อกหลบแทงทะลุไปขวาเดินเข้ามาตรงกลางไม่ผ่านครับ ลูกนี้ได้ฟาวล์ครับ
เล่นง่ายๆไปเล่นง่ายไป
ต้นมองที่ลูกที่ได้เปรียบดิต้น
สกัดไม่เปิดบอลครับ ส่งให้เพื่อนใกล้ๆครับ
เดี๋ยวไป พาไป
มองหาเพื่อนแทงออกมาด้านขวา
ดึงออกจากไอ้เดี่ยวให้คนหนึ่งดิ
แทงเข้าไป เอาสายสุราตัดบอลได้1-2มองหาเพื่อนอยู่ เอาละครับตอนนี้เขาสกัดได้ทุ่มบอล ทุ่มไปหาเพื่อนยังหกขีดอยู่เขาชะกันแทงออกมาหลังล็อกหลบยิงไหม ตอนนี้เขาชะกันยังได้อยู่สายสุราสวนกลับมาทันทีเพื่อนพักบอลได้มองหาเพื่อนอยู่ซ้ายมือส่งยิง เพื่อนอยู่ซ้ายมือ ส่งยิง ต้องชมเลยครับจากการใช้พื้นที่สวนกลับ 1-2 นะครับล็อกหลบมาแล้วยิงเข้าซ้ายยิงตัดเข้าไปประตูเซฟไม่ทันครับเนี่ยบอลพุ่ง เลียบเข้าประตูไปเลย ตอนนี้เขาสกัดได้บอลอยู่ ต้องตามตีเสมอครับ
หาช่องหน่อยดิ
ตอนนี้ยังทันอยู่สายสุราตัดบอลได้ เขาสกัดยังล็อกอยู่ครับ ยังเล่นในพื้นที่แคบๆกันไปอยู่ ตอนนี้ส่งสายไปขวาส่งกลับหลังมา มองหาเพื่อนแทงทะลุเข้ากลางลูกนี้ โอ้โหเรียบร้อยมาแล้วครับตีเสมอได้ทันทีครับ
คุยกันคุยกัน
ออกนำไม่ถึง1 นาทีเขาสกัดตีเสมอได้ครับ
เกม
จากลูกแทงจากด้านซ้ายนะครับแทงทะลุเข้าตรงกลาง เลี้ยงตวัดเข้าไปยิงครับ
ดู
เอาค่ะสายสุราครับยังสู้ครับตอนนี้ส่งกลับหลังไป มองหาเพื่อนแล้วแต่ส่งใกล้ๆกันอยู่ ต่อวัดมาตรงกลางแท็กไปซ้ายไปขวามองหาเพื่อนอยู่ทางซ้าย
อยู่ไปเองไปเดี่ยวไปดิหลังเข้าไป
เปิดมาไม่ทัน เขาชกัดตัดมาได้
ตองไป
ลูกนี้เพื่อนอยู่ทางซ้ายตายยิงไป
ตอง
มองหาเพื่อนด้านซ้ายเพื่อนวิ่งกลับขึ้นมาโมงลูกนี้
ขึ้น ยืนขึ้นก่อน
ตอนนี้สายสุราได้ทุ่ม
คนหนึ่งคนเดียวคนเดียว
มาตรงกลางครับกระดกบอลเดาะต่อส่งต่อ ผู้รักษาประตู
ช่วยกันดู
สายสุราได้บอลอยู่ลูกนี้ เลี้ยงลบผ่านไปเปิดบอลให้เพื่อนครับแต่ไม่ผ่านครับตอนนี้เขาชะกันได้สวนกลับใช้พื้นที่แต่สายสุรามาดักได้ส่งต่อให้เพื่อนตรงกลางแทงทะลุไปขวาแต่เขาชะกันสวนกลับใช้พื้นที่เลี้ยงจี้เข้าหาบอลทางซ้ายล็อกไปซ้ายแล้วยังไงโอ้โหตัดบอลไว้
คนเดียวคนเดียว
สหายสุราสวนกลับมาตามสายเลี้ยงจี้เข้าหาเพื่อน
เอา
ล็อกลงมาไม่ทัน ยังได้อยู่ครับ
ใหม่ตองไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
เขาชนะได้บอลลูกนี้ เอาละครับตอนนี้บอลยังอยู่ตรงพื้นที่กลางสนาม เขาสกัดแทงหลังกลับหลังออกมา
เดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียกบอล
เปิดบอลเข้ามาสายสุราสวนกลับทันทีล็อกลงไปขวาเพื่อนที่ว่าซ้ายแล้วยังไงโอ้โห เพื่อนวิ่งไม่ทันครับเขาสกัดสวนกลับทันที แต่สายสุราตอนนี้เสมอครับตอนนี้เสมอกัน1-1 ตากบอลเข้ามาโมงเข้าไปลูกนี้ ผู้รักษาประตูส่งต่อ ตัดบอลออกข้างครับสายสุรา
มันต้อง
บีค่ะบีค่ะ มองให้ได้เปรียบแล้วเล่นลูก
เฮ้ย
เอาละครับสายสุราสวนกลับได้แต่เขาชะกันก็ตัดได้ยิงลูกนี้
เฮ้ย
โอ้โหยิงไปติดครับเขาชะกันตั้งป้อมรอเลยครับตอนนี้
ยิงเอาบอลยิงเอาบอล
ส่งบอลกลับหลัง ส่งไปซ้ายขวาอยู่ครับ
มองเดียวมองก็ได้
ตอนนี้เล่นบอลสั้นกันอยู่นะครับส่งยาวเข้ามา ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรเขาชะกันลูกนี้ ผู้ตัดสินชี้ให้เป็นลูกฟาวล์ทันทีครับ
เดี๋ยวอยู่เซนเตอร์ยิงเอง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ตอนนี้เขาชะกันได้ฟรีคิกครับบริเวณฝั่งขวาของประตู
เสาหนึ่งเสาสองรอเก็บตะกนดิ
เอาละครับเขาชะกันโอเคดูลูกนี้ ยิงเข้าไป ยิงลูกนี้ครับยิงเลียดครับแต่ไม่ผ่านกำแพงครับ ยังล็อกอยู่มองหาเพื่อนวิ่งเข้ามา
ให้น้องขึ้นเถอะ เราเดี๋ยวความเป็นช้ากามันเอาเพราะว่าเดี๋ยวจะมองเห็นไง สร้างเอาสร้างบีบเอา
เอาละครับเขาสกัดได้ทุบเข้าไป ตอนนี้เวลาก็ใกล้เข้ามาแล้วครับเสมอ1-1อยู่ สหายสุราได้บอลลูกนี้เพื่อนเราด้านข้างส่งแทงเข้ามาโอ้ยไม่ผ่านครับประตูยัง เซฟไม่ได้ครับ แต่เขาสกัดสวนกลับทันทีแล้วลูกนี้
โอ้โห
พุ่งเซฟไว้ได้ครับประตูจากทีมสายสุรา ตอนนี้อยู่ ใกล้ๆเข้ามายังมองไว้ได้มองหาบอลกันอยู่ ลูกออก แต่เขาสกัดสวนกลับทันทีแล้วลูกนี้เป็นคนทุ่มบอลครับลูกนี้
โอ้โห
ส่งให้เพื่อนใกล้ๆครับ ยังแย่งบอลกันอยู่สายสุราได้ยิงลูกนี้ หน้าปากประตูตัวเอง มองหาเพื่อนแล้วโยนไปไกลๆเลยครับตอนนี้ถึงประตูแน่นอน
เอ้ย
ฝั่งรถเด็กกลับมา
สายสุราส่งไปขวาครับแผงออกมาด้านซ้าย
เรียกตัวบีม
เปิดไปไกลเพื่อนรับไม่ถึงครับลูกออกหลังตอนนี้เวลาใกล้เข้ามาแล้วครับสำหรับครึ่งแรก
เฮ้ย
ต้องรีบแล้วนะครับตอนนี้สายสุราแทงเข้ามาโอ้โหล็อกกบเข้ามา
บอลละเวนเลยกู
ไม่โดนใบเหลืองจากสายสุรา
จะปล่อยเขาลากไปถึงหน้ากรอบจุดโทษเนี่ยอันตราย
ดูเดี๋ยวฉีกออกมาเดี๋ยวฉีกมาฉีกมามา
มองเดี่ยวดิ
บอลเด้อไป
ยังไม่ออกเนาะ
โอเคครับตอนนี้สายสุรา
เล่นได้นะง่ายไปดิหมอ
เขาชะกันตัดบอลได้ เวลาการแข่งขัน